โอ้มันขนาด
มาเลย
มาถึงทีเลย นี่
เห็น เห็น
โอ้
เพื่อว่าบางหล
ย สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่ไก่บ้านนานะตอนนี้ก็มาอยู่ในบ้านนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวจะได้เดินทางเข้าป่านะ
สบายดี
นะได้ไปต่อเฮา
ไปต่อ บ่ได้นอนเฮือนเลย
เออ ลงมาแล้วก็เดินทางต่อเลย
เออ
สบายดี
แนวได้
สบายดี
บ่ได้ไปทางใด
ไม่ได้บาททางไหนเดี๋ยวนี้
เอ อข้าอยากข้างานเนาะ
อืมเฝ้าผู้สาว
อ่า เอาผู้สาวเออเอาผู้สาวผู้สาว มาในบ้านนี่ไล่เด้มาในกรุงเทพเนาะ
เออ เออ
อันนั้นแหละบ่ได้ไปใส่ประจำการอยู่
พ่ออะไรวะ
เออโอ้ ให้ก็รบบ่พอยังว่าเป่าอยู่หั่นเลย อ่ะ
สามบีนะ
บ่ พาพาผู้สาวไปนำบ่มื้อนี้
ใช่
เด้นี่
โอ้ยว่าคุณผู้สาวแหละ
นี่แหละ
โอ้ย
เจ้าผู้บ่าว ผู้บ่าว
ห่าน
สบายดี
นานนี่ว่าเราจักสบายดี
อย่า เราสบายดีก็เป็น
บ่ ไปผู้นำผู้บ่าวบ่
เออ
เออ มักบ่ผู้นี้
มาก
เอาแล
เออผู้นี้มัก
้วบาทได้สิได้เมียอีกแล้ว
โอ้ เด้แม่แตงโม
ไปนะ
มาหยังก็ ฮะ มาขอเงินบ่
อืม
ว่าเดี๋ยว ขอนำผู้บ่าวนะ
มารับผมบ่
เออนี่ถามดู ผู้บ่าวกระจก
ผู้บ่าวเพิ่นบ่มีเงินบาทนี้เฮ็ดได้ได้
ผู้บ่าวกระจกยากยาก
เออก็ไป
หืม ผู้บ่าวบ่มีเงินแหละเฮ็ดได้ได้บัดนี้
เออโอ้ยจกจกแน่ละวะ
โอ้ยบ่ไกลบ้านหน้านะเงินหลายเดี๋ยวนี้นะ
โอ้
อ่าผู้สาวผู้สาวก็มาขอละ
โอ้ มาเลยมาเลยยังยังยังเอาดี
หืม
แน่น อันนี้ก็
โอ้ยบ่เดินมาได้ดอก
ฮะ
เออ
เอาดี
เออบ่เดินมาได้ดอก
เออ
กันกันกัน
บ่
กันกันเอาดีไทยไทยไทยหน้าไอ้
เออนานเนี่ยละบ่
เอาเดี๋ยวไทยหน้า
เออ
เราพาไปไทยหน้าเลย เออ เดี๋ยวเราอันไปหาเงินก่อนเด้อ
เออ
เราไปหาเงินเรามีเงินอ่าเราจะ
เออมามามาก็มาแรกบ่
อ่า
เออ
เดี๋ยวหาเงินมาแต่งเจ้าเด้อ เปล่าเจ้านี่มันบ่ธรรมดาเนาะ
คนมันหล่อนั่น
มาแป๊บเดียวหนึ่งผู้สาวมา
เออ ผู้สาวมาเฝ้าโลด
เออผู้สาวมาทำให้ไปแต่งเลย เอา
เย็นนะ
มีเย็น
ฮะวันนี้ก็เดินทางไปนำกันทุกคน โอ้บาดอนก็ตามมา ตอนนี้เดินทางมาหอดเทือน ในผ่านเพิ่น โอ้เตรียมตัวสิไปใช้เด้ ฮะ
ไปดี ไปทางไหน
ไปไหน ขึ้นผู้
ขึ้นผู้
อ่า
อ่ะสิเลยว่าขึ้นนั่นนั่นนะ
ขึ้นแล้วลงมาเลย
ไหวปันนะ
เอาขึ้นไปกับมานปันนะ
ไปยัง
ว่ายไปอยู่อัน อันน่ะสองมือ ได้กินไข่สามหน่วย เป็นอะไร เป็นประวัติการเลย <laughs> ปูป้าก็ไม่ยอมหาอีก
ไหว
โอ้บ่สนเลย
ใครแต่มีไข่เนาะใครจะพอแห้ง
มีไข่สามหน่วยไข่ก็ไข่ไก่ปลาดอก
เออ
อืมโอ้
ไปทางเริ่มมานี่
ลุกขนาด ไปสนเดียวกันเลย
เออ
คิดว่าไปแต่บ้านนี่ได้
ยัง
เอ
ว่าสิไปแต่ว่านี่
อ
ยังยังยื้ออยู่
เอาเอาเอาซะ ถือว่าได้เดินทางไปพร้อมกันเหมือนเนาะ โอ้แนวได้เต็มสุดแท้
สบายดี
จะคือในหอยนี่
ว่าสิขึ้นไป หาซื้องัวแถวผู้พุ่นแหละ
เออ
ไปนำกันบ่
เอาไปนำกันนั่นเลย มาแต่ไปพลาดได้
เออ
เอา
แม่นแหละ
บ่ไปนำได้เจ้าน่ะ
เดี๋ยวนี้หาหมูกำลังลง
เพราะว่าจะเอารถไถมาเนี่ยจะเอารถจักรมาดิ
เอารถจักรมา
เออบ่ไปนะ
นั่นได้เครื่องของก็สิได้เอามาปะใส่รถไถนั่นแหละจ้ะ
บ่เก็บได้
<laughs>
เก็บปีได้
เออ เสียการ
โอ้ยร้อยแพ็คหนึงบ่ได้ชอบฮอดนะไดกินขึ้นไปเรื่อยๆเด้
วางของได้บ่ โอ้ อ๋อดูโอ้เตรียมอันนี้ไปอย่างดีบ่นี่ฮะ
อ้าวอากาศมันร้อน
เบ้ย
เออแน่นอนแน่นอนเอา
อันบริจาคน้ำแข็งบ่จักสูตรถัง
เอออันนั้นไหม
<laughs> เอานี่
บริจาคน้ำแข็งไปน้ำเลยเนี่ยเอาไปกิน แม่นเลย
ซื้อน้ำแข็ง
เอาบัดนี้ก็เดินทางไปนำกันทุกคนใกล้สิค่ำเลย เดี๋ยวเดินทางไปนี่ก็จักสิฮอดจังโมงละ ทีมงานเฮาก็พากันไปก่อนละ แถวบริเวณแถวสองข้างทางนี่ก็มีแต่สวนวิกจ้ะ นี่เราเดินทางข้ามไปนี่ก็บิด สองสามสวนวิกแล้วก็สิเป็นอัน หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง อะไร
บีรถแตกเปลี่ยนบีก่อน
เออเออบิดรถแตกเลย เอาไว้หันนี่ก่อนได้ซิกเนเจอร์ของร้านนี่ก็ของบ้านนี่ก็ขึ้นนี่แหละ
อยู่นี่แล้วบ่
อยู่นี่แหละ <laughs> หันเป็นรถก็อยู่ไหนพี่ได้ มายังบ่ฮอดใส่บีแตกเลยเนาะ บ้านนี้เป็นบ้านสุดท้ายของ ก่อนสิฮอดภูเด้อ โอ้ โพดโพเลย
เสียงยังนะ
อืม อ่ะตอนนี้ขึ้นมาเอาเทิงด้านแล้วทุกคน ท้องฟ้าก็มืดครึ้มแน่จักหน่อยนะถ้าเกิดฝนตกในมื้อแรงนี่มวนเลย หาจับกบแถวด้านนี่ อ่ะบ่ว่าทีมงานเฮาไปอยู่ไสล่ะแต่น่าสิอยู่แถวเขตเทิงพุ่นแหละทุกคนนะ แต่จังได๋ก็ ขับรถไปเบิ่งก่อนยิ้มๆได้
อยู่นี่ก็ยิ้มๆ
มาก็ เจอทีมงานเฮามายืนท่า
โย
พักอยู่ไส
อยู่ลุ่มนี่แหละอยู่บนอยู่บนกงไห้นี่เจ้าเห็นแล้วเหรอ
เอออยู่ส้นลมนะบ่
กงไห้นี่นกเป่าเข้าลายเลย
ป้าว่าได้กะ ได้อีกโตแล้วก้าวได้นะ
ยิง ยิงยิงสามบาทเลย
ได้อีกโต
บ่ได้
นาน
<laughs> โอ้มันเอาของบ่แม่นมานะ
เออ
ก็เลยบ่มาน
บ้านไหนเด้
พาเนี่ยไปเฝ้าหมูเพิ่นว่าเดี๋ยวไปเบิ่งหมูกินน้ำอยู่พุ่นแหละวางน้ำค่ำอยู่เทิง
เออไปเบิ่งได้จังว่าจะว่าไปยิง
เอาไปเบิ่งก่อนเพิ่นน่ะ
เออไปเบิ่งเนาะ
คัน เออคันเห็นจังว่ากันใหม่
อย่าว่าได้ไปเห็นแล้วก็ถ่ายเอาว่าเออเห็นมันกินแล้วว่ะ
มื้ออื่นเฮาจังสิมายิงบ่
เดี๋ยวมื้ออื่น
ไปเบิ่
<laughs>
มาบอกทีม
งไว้
แล้วรถนั่นน่ะ
งานก่อน
คือสิได้กิน
สิได้บอกให้เราเมื่อแล้วได้
จะได้ได้อยู่บ่
ฮะ
ได้ของกินอยู่บ่
จักเลยบ่มีหยังเลยได้
แน่ เสร็จโลด
ถ้า บ่ได้อันคิดว่าบ่บ่อนมาก่อนนี่จังได้กับมีอาหารอยู่แล้วว่ะ
โอ้ยได้แล้วตัวหนึ่ง
นาน
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ได้ยังเด้
แน่นอนอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่แคมป์พุ่นแหละไป
ระระดับบ่บ่อนนี่บ่ได้ธรรมดาได้
นี่ได้นำนำทางนี่ลงไป
ไปไป
ตะกี้นั้นนั้น เขาห้องนะบ่บอนเดี๋ยวนี้ยับขึ้นมาเป็นพันบอนแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
เออเป็นพลาดแล้วว่าเดี๋ยวนี้
เป็นพันแล้วพันเต็มโตแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
ใช้ใช้ชื่อใช้ยาใหม่ในพาน
อืม
ได้ได้ย่างมาก่อนนะ
เด้ โอ้เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่อยู่พุ่นได้
ถ้าไปเบิ่งเนาะ
เอาอีกแล้ว
และอัน
ได้ตัวหนึ่งละ
โอ้
อืม
ได้มาดิ
โอ้ไม่รุ่นแล้วสะ
เออ
และอันช่วงหลังในห้องห้องก็บ่ค่อยได้ยินได้ จากตะกี้นะ
เออ
บ่บอนนี่ ฮู้เหลือได้
เออ
เดี๋ยวนี้ครับบ่บอนบ่บอนก็เงียบ
ต้องให้ใช้ยาได้บ่
บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าเราดังแล้วเรายิงได้ อ่า
หนวก
อัน เรายิงปืนลายหรือหูแล้วหนวก
หูตึงวะ
<laughs> เจียวหูแล้วแตก
ปะปะไปเบิ่งดูได้ยัง
ไปไปไป
อืม
อ๋อมันนี่เห็นคักมันเห็นแต่เบิ่มไม้ติงนู้นนะนู้นนั้นลงมาเชื่อ
มันลงกินน้ำแล้วมันหึ่นอะไรมันไป
เออ
แต่ได้เฮิรนมันหักก็จะไป
มันมีลงซ้ำบ่เลย
เออ โอ้ไปเจอหมู่บ่
โอ้ยมันโป๊บโกนมันล่มพัดมาในนี้พอดีได้จังหวะ โอ
เออ้
ยปะทะได้ขึ้นน้อยเดียวนี่ โลด
เนี่ยแล้วมันไม่ได้ยินเสียงเพื่อมันก็ต้อง
โอ้
แล้วก็บ่แล้วก็บ่ได้ยิงคนละเลยนะ
มาอีกมืออื่น ไปทา
เออ
บ่ยิงนะก็เหาะก็มียิง
ไปนอนเลย
เห็นกระหอกกับบ่ยิง
ก็เหาะมันก็หลายหนึ่งก็ตั้งมันเบสเลยได้ก็เหาะก็เลย
ปอหอด เออแม่นเลย
บ่มันเป็นหมูหมู
เออมันมักไปนำกันนั่นแหละ
เออมัน แต่มิดนะเจอไก่ป้าแต่มิดนะ
อืม
เจอไก่ป้าลง คิดว่าเป็นหมู่ฮะแหละลงคอยลงไป
อืม
ลงไปดูดูห้องจะป้อทางมันจุดเก่ง
เนี่ยว่าหมูอันโซนนี่ฮะจากลายเด้เนาะว่าหนาเพิ่นน่ะ
เฮ็ดเหี่ยวจะเป็นอะไร อืม
มันขึ้นโชนไปมันขึ้นไปโชน
ถือมาอยู่บ่ เหี่ยวคาน่ะ
ฮะ ฮีดหาเหี่ยวว่าแล้วนะ
เออก็อยู่คันถือมาเชอะเพราะว่าโซนนี่เนาะ มันนั่นอยู่ตามห้วยนะตามแหล่งน้ำมันมัก มาอัน
โอ้ยน้ำน้ำได้อ่างมันก็จะเยอะหมดแล้วมันกิน
มันมักตัวกิน
เอาเอาหาน้ำไปเทาะ
เออ
เรืออ่างเดียว
ซื้ออีวะ
เออ
ทั้งกระเหาะทั้งกระแตลงกินน้ำนั่นก็บ่ยิ่งนะ
โอ้
หายิ่งแต่ระดับไก่ขึ้นไปฮะไก่ขวาแล้วยิ่ง
เอออันนั้นหมูหมูอย่างเดียวเลยเนาะ
ท่านแอดก็มาแล้วได้ยัง
แล้วยิ่ง มันก็ยับออกไปเรื่อยๆ
โอ้กันหลาย
มันขึ้น
เออ
คนเชียว
มาทางพี่
ห้วยได้ห้วยบอลเฮาเคย
อ้อมเนาะ
เออ
นอนนะบ่
อ้อม
โอ้เริ่มมาข่าวดิ
เออ
โอ้
เริ่มนะครับ
นำขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
เออหากันมาเนาะเอาพอดีดึกๆ
เออมื้ออื่นสิไป
เจ้าเจ้ามาก็เลย ห่างกับหุ้มมือมา
เออเอาเอา
เห็นคนกินเก่งมากก็เลยหูมือ
เห็นคนกินเก่งมา <laughs> บอก
กินหลาย
เห็นคนกินเห็นคนกินลายมาอะไรหูเมือหูเมือโลด
หูมือยันยังบ่พอกิน
เออแมน
โอ้กินแล้วนี่
มามันกินหมดได้บ่
อืมบัดนี้พอกินแล้วบัดนี้เสอะ
อืม ก็อยู่แล้วว่า
อืม
สำคัญได้ได้ฝ่ายกินนะ
เรื่องอื่นเจอบ่ปานใดเนาะ
เอาพอเลย
เรื่องอื่นจะบ่บันได
ยิ่ง
ปืนแม่ง แม่มันมีดังใจกว่า ปุ้ง มันมีกระพายทั้งนี้เลย
เหาะก็จะมันเบะคือเลยนะ ซ้ำซ้ำนี่ มันจะคือ บ่ยิง
ก็ห้องมันห้องตอกแรกตอกแรกบ่
บ่ มันหากินนี่นะ
บ่ห้องเนาะ อืม
มันลงกินน้ำกับสองตัว
พระจะไปยิงเนาะหมูกับกระหอก
เป็นว่างบ่ฉันนะ
มันลงกิน
ฮะว่างน้ำบ่
แถว
อ่างหิน
แถวนี่มันมักเป็นอ่างหินได้
อ่างหิน เราเป็นว่างอะไรแห้งสุดท้ายนะ
เดี๋ยวมาหาเห็ดอยู่เห็ดกินกันบัดนี้
จุดยุ่งก่อน
ยุงลายเนาะ โอ้มันคักลิ้นนกกัน อ่ะนี่แหละนกตัวหนึ่งมันก็สิประมาณนี้แหละทุกคน เนี่ยบ่เห็นตอนนะ ต้มมาน้ำนัวมันพอ เนี่ยไรอยู่นอนเลย
อืม
โอ้
เมื่อยอยากรับขนาดโลด
เดินทางไกลเนาะ
สละไปนะจากมือ
ได้บ่บอล ได้บ่สิไปเอามันป้านะ
โอ้ยโจะก่อนได้เดี๋ยวกินตำ
โจก่อนบ่
ตำหมักทั่วกับอันแกงนกเจ้ากะเห็นไปเปิดเบิ่งเมื่อกี้นี่บักหลายๆหนึ่ง
เออ
ก็เลยว่าโอ้ยน่าจะพอกินอยู่ดอกว่ะ
แล้วโจก่อน
โจะก่อนหาปลาเดี๋ยวมื้อหน้าก่อน
ป้าเอาไว้ก่อนเนาะ
แม่น
เอามาก็
ใช่ว่ามะนาว
จะหน่อยบ่คั่วแล้วก็เน่าเลย
กินอิ่มแล้วมันสิเป็นลายใหม่เด้
เออแม่นเลยเอา จังได๋ก็มันอยู่ในหันมันเซ็ตนะอยู่แหละอยู่ในอ่างจงลองนะ
แม่นหลายอยู่ได้ปลา
เออสำคัญไว้ป้าก็
ป่ามาทิม
ตำหมักทั่ว
รอบก้อนก็มาทิมทึกอยู่
เออป้านั่นได้
กินลายเลยเท่าเฮานี่แหละกินปลา
เว้าแล้วเอามาลายก็บ่ดีเนาะ
อืม
ต้องเอามาสำ พอเฮาอยากอืมสำอยากกิน
ซ้ำอยากกินนะ คันเชียวเมื่อกับมันใกล้เดี๋ยวบางเทื่อมันก็เน่า
แม่นๆๆ
เท่าเฮานี่แหละกินลายปลา
ต้อง ต้องเอาพอประมาณ ถ้าเกิดเฮาเอามาลายเดี๋ยวมันเน่าเสียของหมด
แม่นแม่นไว้กินเฮิง
เออมารอบหน้าเฮาก็ได้กินอีกเด้
มาเฮาจะเอาผู้ละตัวผู้ละตัวเหี้ย
แม่น
<laughs> กินแบบหิวๆเนาะ
อืมเห็นน้ำลายคือว่าอะไรอยู่
อืม
จะล้นทิ่มมานะ
<laughs> จนเหลือ
อืม ถอกทีมกับบ้านนั่น
ทำมาว่าง
หลาย
เอาสามสี่สดนี่กะ
อืม
แกงนกกับตำถั่วเนาะ
นี่ละ ว่าจะไปเอาปลากันที่ดูละ
แม่นเอาเอาบัดนี้
เปลี่ยนใจ
เป็นใจเลย
เอาเลยเออถ้วยเฮานี่บ่แม่นใบเดียวนี่ เอาโอ้
นี่เลย
เดี๋ยวลืมเลย
ย
นี่มันนะ
เฮียหมดจักไปใช่
เออ กำผาแห้งอะเด้นี่
โอ้โทยจะโทยบเดียวนะ
อืม
เอาขึ้นมาบ่ได้ก็แตก
เอามาเราก้อน
เอาหน้า
โอ้
มันทับ
มันก็แตะ
แซ่บว่าใส่แกงนกนี่ก็
บ่ไก่ได้
โอ้เป็นเนาะ
แซ่บอยู่เนาะเบิ่งชิมมึงก่อน
อยู่
อืม อืมแซ่บอะไรเนาะ เออ
จังของมันแต่
นก นกอันนี้
มัน
นก
น้ำมันมันน่ะเป็นเปียงอยู่
นี่ว่าเทาะน้ำมันชื่อนั่น
เดี๋ยวว่าไข่เลย
มันคน
อุ้ย
อืม
นกเรือง
เออนกช่วงนี้มันค่ะกะลีได้
มันขนาดนั้นเลย
นะกินข้าวน้ำกัน บ่ยังห้องบ่ได้ละ น้อยอันนี้
มันน้อย
ตำตัว
แซ่บๆ อืม มามา
จำคำใหญ่พอดข้างใส่น้ำ
อืม
เสื้อเกิดชีหลายๆ
เออ เห็ดเห็ดเข้มๆเนาะ
จริงก็
จับเอาเด้อมันสิหมด
คำเขาตะบอนนี่เพียงกระโดดบ่ ใครแต่ว่าเห็นหน้าลายเนาะ
อืม
คันเห็นหน้าบ่ลายนี่ยันเมียส่งอยู่
อืม
โอ้เฮ็ดแล้วเฮ้ย
เอาปืนแม่
ไอ้ดอนไอ้ดอนออกรถ เออ
ไกลมาแล้วนะ
โอ้มันขนาด
มาเลย
มาถึงทีเลย นี่
เฮ็ดได้
เห็น
โอ้
เพื่อว่าบางหว่าครับ
ย อ๋อถูก จับจับจับ
เอาเลยเอาคือบ่ทันวะ
เออ
แล้ว
เอาหน่อยแม่
มาถึงทีเลยทุกคน
อ๋อบ่ต้องออกไปหาเลย
โอ้ยคนผ่านเนาะ
โอ้โถ
สบายดียามค่ำคืนพี่น้องชุลมุนได้สักน้อย
ถือว่าโชคดี
เห็นมาฮอดบ่อนเลยฮอดบ่อยู่บ่อนนอนเลย
น่ะอูกะ
อ่ะ บ่ได้มีอีกเด้
โย
เกือบตกเฮาอู่นะมั้ย
คือ คือวังได้นี่ฮะ
เฮาได้ยินเสียงเคาะ
พากันนอนเลยทุกคนนะ
เคาะ เฮานอนดักฟังอยู่
อัน
ช่วงนี้
อืม อ้อ
นอน
อ๋ออึกกระทึกกระนัดจะว่าเสียงยังสนุก
มาพัดชอบชอบมาฮอดพี่เลยแม่นเห็น บ่มันไม่ได้มากินมาให้
บ่หิวบ่หิว
ไม่บ่เอาอยู่
เอาบ่บ่
วางลงวางลง
จับแล้ว
เฮ้ยเอาไปไว้
ปิดเรื่อง
อันมันไก่อะนะ
เอา บ่โถ
มาเลยอยู่บอน
มาถึงผีแล้วเนาะ
เออ
แน่นอน
ว่าบางรั่วบางบางรั่วบ่ได้ยินนะ
บังว่า
มันมากินหมากใหม่เลยเบิ่งเยอะนี่
นี่บ่
อันยังก็ได้ยินเสียงปอกแปกปอกแปกบ่
บ่เขาได้ยินเสียงมาแต่พูดก็ ก็จะเขาคิดว่า มันต้องเป็นเห็นมันมา
อืม
พอเลยมันมาฮอดนี่โอ้ยแม่นแล้วลุกสปีดเลยล่ะ เอาไปเอาอาวุธเตรียมมาไว้เลยดิ
มาหอดทีเลยเนาะ
โอ้
มาเลย
มันลงมาทั้งคู่ตังบินนะได้ยินเสียง
เนาะ
เขาจะว่า
แน่นอนเลย
ตัวนี้จะมาแต่ทึ่ง
โย โยเสียงยังสุด
ผมให้แม่นมาจ้ะ
เออ อ๋อโถ
แม่นบ่มันนั่น
คือวงได้นี่ฮะ
เฮ็ด
นอนไปสักพักหนึ่งเลยพัด เออ
ติ๊กขาวได้โฉมหลัง
พากันกินข้าวกินน้ำแล้วก็นอน นอนเลย
ก็
บ่แล้วพัดได้ยินเสียงชัดๆนั่นแหละ
เป็นนำคน
ทีมงานพากันนั่นเลย
ใหญ่เติบเลยน้อง
อืม
เจ้ายิ่งเห็นถืออยู่หันนั่นบ่ตีนนั่นบ่
คืออยู่บ่ ตีน
ไม่ได้อยู่ตีนนั่นนี่ลูก
คือลูกหวานแล้วเนาะ
บ่มีรู้ว่ารุ่นๆเอามันถือเฉียด
อ่าเถอะเจ็บมันเลยเนาะ บัดขาดสิได้บินมาคือนกเจ้า
อันนี้
ข้านมากคือเห็นนี่เลย
อ่านมากขึ้น กำลังหนัง กำลัง
แน่นอนแน่นอนเนาะ
ยางลบไปเอาปืนรอบนึงเลยยางลบมาอีกนึงมันก็นอนดัง
บ่มีบ่
มาทั้งคืน
มันลูกโดดเราใส่เขามันถือมันผมงโลด
เอาลูกเดียวโลดจ้ะเขาแม่งลูกเดียวเขาอันอันนี้โลดเอิกเลยโลด
ครับปืนแบงค์นั่นแล้ว
แบ่ง
ลูกโดดมีแต่ลูกโดดดิ มันถือจักเม็ดนึงมันก็ลงแล้ว
โอ้เอ้าเอ้า
ลุกมานะก็ สลึมสลือนะ
ปล่อยสำลุกทั้งหงายเลย พูดปัดขึ้นเลย
หืมหืมวะ ยังเด้
รั่ว สิบ่เคยเห็นสิได้เห็นบางรั่วแล้ว มาฮอดคักอีนี่ซื่อ
บ่มันมาแล้วมันคือว่ามันกัดแล้วกรอบกรอบกรอบ
เออ บางลวกก็ซ้ำๆนี่เลยเด้อเนาะ
เออซ้ำนี่แหละ
ซ้ำนี่เลย
ซ้ำบ่
อืมซ้ำกันเลย
จำนะ
ปอ
จำกันนี่รู้เลย
ตุกบางรั่วซ้ำนี้เนาะ
หักหางเพิ่นจะยาวกว่านี้ หางพี่
ซ้ำนี่แหละห่าง
ของมามันมาฮอนนี่ขว
บ่หางมันพี่ได้
มันโดดมัน มันโดดมันมาแต่พวก ขว
เป็นอู่เรื่องขึ้นนั้น
ขว มาฮอนนี่มันโด่งชื่อนี่ขว
น่ได้บ่บอลเพื่อผนังแงะอยู่
โย
ยังสับสนในชีวิตบ่
ดุนๆ บ่เคยเห็น บ่เคยพ้อบ่เคยเห็น
เออ
มาให้ฮอดบอนเลย
เออมันมาได้แนวใดบ่
อืม คิดว่าสิได้พ้อบางรั่วยังบ่เคยเห็นแต่บาง
โอ้ย
เออ
รั่ว
เทศบาลอยู่กับจ้างคือบ่ได้มาคือบ่
โอ้ยดังไฟจบแล้วเลย
เออ เออเราจะพบไหม
อืมแม่นได้
ดังไฟอย่าไป
พื้นไฟเงียบเลยมื้อนี้
สัตว์
เออ
มาคือ
เนาะ
บ่มีไฟจักดีเลย
แม่นนะ
มันแต่เก้ามันก็ชอดชอดชอดอยู่แต่เพิ่นไฟเพิ่นบริหารอะไรเงี้ย
ดังไฟมันก็บ่มาคือ
อืม ว่าแล้วบ่เป็นตาได้เวลาเราอยู่ในบ่อนนี่บางทีมันมาคือแนวนี้แหละ
มามาตลอดโทรศัพท์
มา
บ่เป็น
มี
ก็
ตา
ดังไว้
มาหาบ่อนเลย
มันเป็นตาแล้ววะ <laughs> โอ้บ่เป็นตา
บ่แบบดังพื้นดังไผนะ
บ่เป็นตาดังไฟ
เราสูดไปหมดน้ำมันนะก็จะพูด
เออ
มันเยอะมาที่กุ๊กให้
ขี้ดินก็ได้
เอ้า
นี้
ได้ยินเสียงมันมาพระธาตุอยู่คู่ๆกันไล่กันมานะทุกคนแต่ว่า
หมอนี่เพิ่นชอบ
คันแม่นให้มันมาฮอดช่องโตก่อนก็บ่เจ้ากะ
ชอบชอบชอบมาแต่ปลายไม้เละ เย็นแน่
บ่น่าเอามันบ่ตัวนี้
น่าจะให้หมูมันเข้ามาฮอดก่อนจะปลุกหมู
แนมเลยแนมมันแนมไม่ได้เปิดไฟเลยชอบชอบชอบเห็นแต่คือบ่ละแห้งเฮาแห้งเฮามา
อ่าเด้อ ถือว่าโชคดีอีหลีได้อมื้อนี้เนาะ มามื้อแรกก็แหกมันเลยได้เนาะ โชคดีโลดโอ้โธ่
มาแล้วได้กินอาหารแล้วเนาะ
อืม
ได้ได้กินนกตัวเดียวเลย
ว่า วังได้เนี่ยมันกลายเป็นความพันเป็นหยังไปเลย
บ่เบอไปเลยลุกไปแต่เชื่อ
เบอร์ๆไปเลย
ลุกแต่ร่างกายเชื่อ
ติ เออ
หมูอื่น
หมูเอิ้นลุกขึ้นมาก็จับปืนได้มาก็เห็นแสงตาแบบๆก็ปล่อยก่อนเลย หักจักแม่นหยังได้ ยังบ่ได้ฮู้ซ้ำว่าเป็นหันเป็นนี่
ยิงท่าละ
แม่ยิงแม่ยิงดาว
ยิงพังไปซื่อๆ
แม่ยิงดาว
อืม อย่าอยู่
เห็นเลยอยู่หมู่นึง
ยิงดาว มันโผล่แล้วอะ บ่อัน มันแนมแป๊บเดียวนึงได้มันแนมแล้วมันก็
ยันเสียงดาว
อันนั้นแล้ว
มันค่อยแนมไฟปานใด
บังเบอร์ไม้แม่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 
อืม เวลาเห็นมันอันนั้นมันแนมลงไปแป๊บเดียวมันก็แนมมันขึ้นแล้วเนาะมันบ่ค่อยสู้แสงตา
โอ้ตะบิดเขา เอาบ่ดมเจ้ายังบ่ทันยิงเนาะลูกหวานเจ้า
อืมดอกแก๊บเอา
เออดอกกระบอก
ดอกเก็บที
ฉันจะยิงให้
คือ คือว่าแตกแต่แก็บเมื่อกี้นี่แป้ง
อัน
บ่
เนาะ
ดอกเก็บมี
อืมเสียงแตก
แป๊ก แป๊กเว้า
ว้าวคนมาลา
เอาแต่ละคนก็พากันนอนนะบัดนี้เนาะ
นอนเลย
นอนพักผ่อนกัน
ป้อนก็ได้
บางด้านนี่ก็พักผ่อนแล้ว
โคตรเลย
<laughs> พักผ่อนนึกเติมแล้ว
มันพอดีเต็มตื้นนะเต็มตื้นเลยได้ยินเสียงมามาแต่ทึ่งพุทธบิน
เออ เออ
แล้วไป ลุกลุกมานั่งตะบิด
เออได้ยินเสียงเจ็ดๆก่อนบ่
แซ่บแซ่บแซ่บแต่มันไปตามดินนะ
เออ
แต่ตัวนี้ฮะได้ยินมาแต่ทึ่งพุ่นเฉาะเฉาะเฉาะ
โอ้แสดงว่ามันมาเป็นขู่เนาะ
เอามันมาทางบกแล้วทางนะทางนะ
อืม
ครับ
มันมันมีกกให้เลย
เออ มัน ว่าแล้วมันจู่โจมทั้งอัน ทั้งสอง
มาทางทึ่งมาทางอากาศ
<laughs> เอา โอ้มาเนาะแม่เนาะ
จักสินอนหลับหรือบ่
นอนบัดนี้
ยันนมบ่หลับก็จัก
อันเด้อ เจ้าก็เอาเห็นน่ะมานอนนำนี่ นอนแยง
โอ้ย พอแล้ว เกือบมันตกเข้าอู่ข่อยกี้ <laughs> กลาลงมานี่ตกตบลงนี่
เออ
แล้วมันตกเข้าอู่เถอะป้าเถอะพอแห้ง ยังบ่ได้นอนอยู่ข้าว
เนี่ยมึงเสียตำมั่งเลยเนาะ
อืม
ตึมแล้วปุ๊โลดลงนี้ได้เนาะ
เกือบตกเข้าอู่พอลงนี่
อ๋อโถ่ โอ้
ไก่แล้ว
เอาถือว่ามานมาถึงทีนี่นี่ โอ้ มาดมกัน นอนหันเนาะอันนี้เออเถอะเอาเอา แต่พนาดอนนอนไกลขนาดปุ๊นอนอยู่ป่าพูน
เข้าไปหาบ่ถึง
ทุกอัน
เฮามากับบ่ฮอดได้
เอาเดี๋ยวจังได้กะ คลิปนี้วิดีโอนี้เราสิจบเพียงเท่านี้แหละทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าทุกคนพบพ้อกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย